ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานหะยีมินาสัมพันธ์ ประจำปี 2567
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนสุเหร่าหะยีมินา Welcome to สุเหร่าหะยีมินา School. 大家好，สุเหร่าหะยีมินา 学校热烈欢迎
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ อะห์ลัน วะซะห์ลัน วะมัรฮะบัน บิกุม ฟิลมะดเราะซะห์ โรงเรียนสุเหร่าหะยีมินา
โรงเรียนสุเหร่าหะยีมินา สังกัดสำนักงานเขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร ก่อตั้งเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2471 ปัจจุบันมีอายุ 96 ปี ตั้งอยู่เลขที่ 8/3 หมู่ 4 ถนนสังฆสันติสุข แขวงกระทุ่มราย เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 925 คน ข้าราชการและบุคลากรจำนวน 63 คน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา นางพิมวราบุญศรี รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นายธานีสมานตระกูล และนายสีโรจน์ชนันทวารี วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ส่งเสริมอ่านเขียนเรียนรู้คู่คุณธรรม สู่ความเป็นเลิศ ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โรงเรียนจัดการเรียนการสอนที่ยืดหยุ่น ตอบสนองความต้องการของผู้เรียน ตรงตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนเก่ง ดี และมีความสุข ด้านวิชาการ ส่งเสริมการเรียนภาษาต่างประเทศ ได้แก่ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาอาหรับ การส่งเสริมและพัฒนานักเรียนด้านวิชาการ ทำให้ผลการจัดการศึกษาของโรงเรียนในปีการศึกษา 2566 ที่ผ่านมา ประสบผลสำเร็จดังนี้ การสอบ RT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สูงกว่าระดับประเทศ การสอบ NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าระดับประเทศ ผ่านการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา ในปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนผ่านการสอบคัดเลือกนักเรียนทุนส่งเสริมการศึกษาประเภทเรียนดี เด็กหญิงลลลิตแมะจันทร์นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/2 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคน เข้าร่วมทดสอบความสามารถทางภาษาอังกฤษตามกรอบ CEFR ซึ่งเป็นการสอบวัดระดับความสามารถทางภาษาอังกฤษ ตามมาตรฐานสากลทั้ง 4 ทักษะ ได้แก่ ฟัง พูด อ่าน เขียน นอกจากนี้ โรงเรียนยังส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้และทักษะด้านอื่น ๆ โดยส่งเสริมให้นักเรียนเลือกทำกิจกรรมที่ตนเองสนใจ ภายใต้โครงการชมรม To be number one เป็นหนึ่ง โดยไม่พึ่งยาเสพติด อาทิ ด้านดนตรีและวงดุริยางค์ ด้านนาฏศิลป์และการแสดง ด้านศิลปะ นักเรียนได้รับรางวัลการประกวดวาดภาพระบายสี รางวัลชนะเลิศพร้อมเงินรางวัล 2,000 บาท เด็กหญิงชนิดาภาสารทอง รางวัลชมเชยพร้อมเงินรางวัล 500 บาท เด็กชายกฤติกรสู่กองปาน ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะด้านเทคโนโลยี โดยจัดตั้งชมรมกีฬา e-sport และแข่งขันในกิจกรรมกีฬาสีของโรงเรียน ชมรมคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยี นักเรียนได้เข้าร่วมแข่งขันหุ่นยนต์อัจฉริยะ Pac-Man Robot Competition ในงาน EdTech 2024 นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งพร้อมเงินรางวัล 2,000 บาท ในการแข่งขันทักษะคอมพิวเตอร์ช้างน้อยวิชาการระดับกรุงเทพมหานคร เด็กชายพัชรพลวงศรีรัตน์ ด้านกีฬา โรงเรียนส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถ เพื่อฝึกซ้อมและเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาในรายการต่างๆ และได้รับรางวัลดังนี้ กีฬาหมากล้อม รายการช้างน้อยเกมครั้งที่ 35 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 รุ่นอายุไม่เกิน 8 ปี รายการ BMA Kids Go Tournament 2024 รางวัลชนะเลิศประเภททีมผสมระดับประถมศึกษาตอนต้น รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ประเภททีมชายระดับประถมศึกษาตอนต้น รางวัลชนะเลิศประเภททีมชายระดับประถมศึกษาตอนปลาย รางวัลชนะเลิศประเภททีมหญิงระดับประถมศึกษาตอนปลาย และรางวัลชมเชยประเภททีมผสมระดับประถมศึกษาตอนปลาย กีฬาเทควันโด ได้รับรางวัลในการแข่งขันกีฬาช้างน้อยเกมครั้งที่ 35 เด็กชายธารเทพเจ๊เต๊ะได้รับรางวัลชนะเลิศรุ่นอายุไม่เกิน 10 ปีชาย เด็กชายธีรณัฐทรงสิริได้รับรางวัลชนะเลิศรุ่นอายุไม่เกิน 10 ปีชาย เด็กชายธานินเจ๊เต๊ะได้รับรางวัลชนะเลิศรุ่นอายุไม่เกิน 8 ปีชาย กรีฑาประเภทวิ่ง ในการแข่งขันกีฬานักเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร เด็กหญิงเฮเลนอมาราชิโอบิ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 รุ่นอายุไม่เกิน 10 ปี เด็กหญิงพิชยาภักดิ์กอเซมมูซอ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 รุ่นอายุไม่เกิน 8 ปี กีฬาฟุตซอล รางวัลชนะเลิศฟุตซอลหญิงรุ่น 10 ปี กีฬานักเรียนกรุงเทพมหานครปี 2567 รางวัลชนะเลิศฟุตซอลชายรุ่น 12 ปี ตัวแทนสโมสรกีฬาหนองจอก ประจำปี 2566 ถึง 2567 รางวัลนักกีฬาฟุตซอลดีเด่นกรุงเทพมหานครประจำปี 2567 เด็กหญิงเฮเลน อมาราชิโอบิ กีฬาฟุตบอล รางวัลชนะเลิศฟุตบอลหญิงรุ่น 12 ปี กีฬานักเรียนกรุงเทพมหานครปี 2567 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ฟุตบอลชายรุ่น 10 ปี กีฬากรุงเทพมหานครปี 2567 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ฟุตบอล 7 คนรุ่น 11 ปี PKWB รอบชิงแชมป์แห่งประเทศไทย ปี 2567 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ฟุตบอล 7 คนรุ่น 11 ปี รายการฟุตบอลเยาวชนนานาชาติ 2024 Bangkok Super Cup นักเรียนได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนนักกีฬาฟุตบอลหญิงกรุงเทพมหานคร รุ่น 12 ปี เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยปี 2567 และได้รับรางวัลรองชนะเลิศได้แก่ เด็กหญิงอัศมินลาวัง และเด็กหญิงปัญญาริดาพวงพกา นอกจากนี้ ยังมีศิษย์เก่าที่จบการศึกษาจากโรงเรียนสุเหร่าหะยีมินา นำทักษะด้านกีฬาไปต่อยอด จนได้รับทุนเรียนฟรี เด็กหญิงอัยรินทร์บุญมาเลิศ โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร เด็กชายวัฒนชัยจันทนบ เด็กชายจิรากรบริสุทธิ์ เด็กชายจิรายุบริสุทธิ์ และเด็กชายธัญวิทย์เสาธงใหญ่ โรงเรียนสหศึกษาบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ศิษย์เก่าที่สร้างชื่อเสียงด้านกีฬาอย่างต่อเนื่อง นายพิชิตชัยแสนรี อายุ 15 ปี ปัจจุบันศึกษาที่โรงเรียนวัดสุทธิวราราม ได้รับคัดเลือกเป็นนักกีฬาฟุตบอลสังกัดสโมสร BG ปทุม เข้าแคมป์เก็บตัวทีมชาติไทยรุ่น 17 ปี ทุนฝึกซ้อมกับสโมสรต่างประเทศ ณ ประเทศเยอรมนี เป็นเวลา 1 เดือน ในโครงการเตะล่าฝันปี 2567 ผลงานของคุณครูที่ได้รับรางวัลได้แก่ ครูดีเด่นระดับกรุงเทพมหานครจำนวน 3 ท่าน คุณครูบุษราเดวามัต ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ คุณครูณัฐพงษ์ชนะกอ ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คุณครูดวงกมลสาภูงา ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม รางวัลผู้ฝึกสอนกีฬาฟุตซอลยอดเยี่ยมกรุงเทพมหานครประจำปี 2567 คุณครูธีรยุทธ์อาถขันธ์ ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬาชุมชน กีฬาเปตอง ระดับเขตหนองจอก และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 รอบกรุงเทพมหานคร คุณครูธรันรัตน์สุปทะ และคุณครูอรยาเพียผิว โรงเรียนสุเหร่าหะยีมินา ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School จากการดำเนินงานในปีที่ผ่านมาทำให้โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้การบริหารจัดการขยะ และแหล่งเรียนรู้สถานศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมีหน่วยงานภายนอกเข้ามาเยี่ยมชม ศึกษาดูงาน และให้การต้อนรับคณะทำงานรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นายจักรพันธ์ผิวงาม ในการเยี่ยมชมการบริหารจัดการขยะภายในโรงเรียน จากผลงานข้างต้นทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลด้านการบริหารจัดการขยะดังนี้ คุณครู creator ที่มีความคิดด้านสร้างสรรค์ โครงการ React for Change ลองเปลี่ยนโลกของบริษัทคิดคิดจำกัด คุณครูธีรยุทธ์อาถขันธ์ ได้รับเกียรติบัตรจากการเข้าร่วมโครงการกล่องนมรักโลก 2566 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ต้นแบบการจัดการขยะครบวงจรระดับ 50 เขต ประจำปี 2567 จากสำนักสิ่งแวดล้อม รางวัลโรงเรียนต้นแบบการบริหารจัดการขยะพลาสติกอย่างยั่งยืน ในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครปีที่ 2 ระดับดี โรงเรียนสุเหร่าหะยีมินา ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ ศิษย์เก่าหลายรุ่นได้นำความรู้ไปพัฒนาและต่อยอด จนประสบความสำเร็จในชีวิต ในปีนี้ขอยกย่องเชิดชูศิษย์เก่าดีเด่น 4 ท่านดังนี้ นายบุญสำลีขาว จบการศึกษาสูงสุดระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สาขารัฐศาสตร์ การทำงาน ครูผู้เชี่ยวชาญพิเศษ วิชาช่างอากาศยาน วิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ และพนักงานราชการพิเศษ คณะกรรมการสอบสวนอากาศยานอุบัติเหตุ และอุบัติการณ์ทางอากาศ สำนักงานปลัดกระทรวงคมนาคม นางยานิตกุลผู้สำลี จบการศึกษาสูงสุดระดับปริญญาตรี Bachelor of Human Resource ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม และได้รับประกาศนียบัตรหลักสูตรมินิ MBA จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย การทำงาน Human Resource Official บริษัทโปรไลน์จำกัด นางอุไรวรรณนุตโยธิน จบการศึกษาสูงสุดระดับปริญญาโท การบริหารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยปทุมธานี การทำงาน ผู้บริหารศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนอินดารุมินา ตำแหน่งทางการบริหารและประสบการณ์ กรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนสุเหร่าหะยีมินา2สมัย เลขานุการชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนสุเหร่าหะยีมินาคนที่2 กรรมการอิสลามประจำมัสยิดอินดารุมินา3สมัย อนุกรรมการเลขานุการกิจการเด็กสตรีและผู้สูงอายุประจำมัสยิดอินดารุมินา นายชาญชัยโพทอง จบการศึกษาสูงสุด ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงวิทยาลัยอินทราชัยสาขาการเกษตร การทำงาน อาชีพอิสระรับตัดเสื้อผ้า และรับจัดสวนสถานที่สำหรับงานสำคัญต่างๆ การทำงานด้านจิตอาสา ประธานเครือข่ายโรงเรียนสุเหร่าหะยีมินา ประธานสวนชุมชนลำสลิดทองพัฒนา ที่ปรึกษาคณะกรรมการชุมชนลำสลิดทองพัฒนา โรงเรียนสามารถพัฒนาได้มาจนถึงทุกวันนี้ เพราะได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน ซึ่งถือเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาโรงเรียน และยังให้ความร่วมมือสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนด้วยดีเสมอมา คณะกรรมการจัดงานการกุศลหะยีมินาสัมพันธ์ 67 ในครั้งนี้ ประธานจัดงาน นายประเสริฐแสงสุข ประธานกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนสุเหร่าหะยีมินา รองประธานจัดงาน นายนพดลชัยประภัสสิริ ดร.นภาแสงสุข นายสุวรรณงบุรงค์ นาวาอากาศโทราชาจันสุข นางสาวอภิญญายุทธนาวา อดีตผู้อำนวยการศักดาลาวัง ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ อดีตผู้อำนวยการเตือนใจสำลีขาว ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ การจัดงานในครั้งนี้ ทางโรงเรียนได้รับเกียรติจากท่านอดีตสสสิริพงษ์รัศมี มาเป็นประธานในพิธี ในอดีต ท่านเคยดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน กำนัน สมาชิกสภาเขตหนองจอก ประธานสภาเขต คณะกรรมการประจำมัสยิด และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนหลายแห่ง ด้านสังคมได้ให้การช่วยเหลือและสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของพี่น้องชาวหนองจอกเป็นอย่างดี ด้วยสโลแกน เราจะดูแลซึ่งกันและกัน ขอเสียงปรบมือต้อนรับประธานในพิธี คุณสิริพงษ์รัศมีด้วยค่ะ